สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องธรรมศาสตร์ Channel นะครับ เห็นอุปกรณ์ที่วางอยู่ด้านหน้าผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชงชาเขียวนะครับ เป็นชาเขียวสูตรที่ใครกินแล้วก็ติดใจ ใครกินแล้วก็บอกว่าอร่อย แล้วก็ใครกินแล้วก็บอกว่าชอบนะครับผม แล้วก็หลายๆคนที่อยากจะทำตามก็สามารถทำตามได้นะครับ แต่ก่อนไปชมคลิปเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กด subscribe ช่องธรรมศาสตร์ Channel ด้วยนะครับเอาละมาวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำชาเขียวนะครับผม หลายๆคนคงชอบเมนูนี้นะครับผมชาเขียวที่ผมใช้วันนี้ก็จะมีอยู่สองยี่ห้อนี้นะครับ อันนี้ให้กลิ่นหอมนะครับ อันนี้ให้สีที่สวยงามนะครับผม เราจะใช้สองอย่างนี้รวมกันนะครับ ก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง เพื่อนๆจะใช้อะไรตวงก็ได้นะครับเอาละครับ เราใช้ชาเขียวเขียว ชาเขียวหนึ่งถ้วยตวงนะครับ เพื่อนๆจะใช้อะไรตวงก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เป็นสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะ ผมใช้ชาเขียวตามมือหนึ่งส่วนนะครับ หนึ่งถ้วยตวง ผมใช้ถ้วยตวงตัวนี้นะครับ แล้วก็ชาเขียวตามมังกรนะครับ หนึ่งถ้วยตวงเหมือนกันนะครับ เทลงไปเราเทลงแก้วไม่ได้เพราะว่าถ้วยเราใหญ่เกินไป นี่นะครับ ได้ละ ได้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะครับ เขย่าเขย่าให้เขาเข้ากัน โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกผมจะใช้ชาเขียวก่อนนะ ผมจะตักชาเขียว ชาเขียวประมาณสอง สองช้อน สองช้อนโต๊ะนะครับ โอ้โอ้ ถ้าใครมีช้อนที่สำหรับตวงชาอยู่ครับ หรือว่าช้อนตักกาแฟอยู่ครับ ประมาณเอาเอาสองช้อนนะครับ ชาเขียว ก็จะอยู่ประมาณ อันนี้เป็นถุงชงชาขนาดเล็กนะครับ ก็จะอยู่ประมาณครึ่งถุงนะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำร้อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำร้อนนะครับ เราจะใช้น้ำร้อนประมาณ แปดสิบมิลลิลิตร โอเค น้ำร้อน แปดสิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็เราก็ตีชาชงชาให้ให้แตกก่อนนะครับ ถ้ามีแก้วเล็กเพื่อนๆจะสามารถทำง่ายกว่านี้นะครับ แต่แก้วเล็กผมหายครับ เพื่อนๆอย่าชงแบบไม่ต้องต้มชานานเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขมนะ นี่ครับ หลังจากที่เรา ต้มชาได้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิลิตร ไม่ให้เกินนี้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าจะให้ดีคืออยู่ที่ แปดสิบ มิลลิลิตร นะ แล้วก็มาเติมนมข้นนะครับ นมข้นหวานจะอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับ เพื่อนจะใช้นมข้นหวานของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ อันนี้แก้วนี้ สี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ผมก็เลยมานิดนึง ประมาณ สี่สิบห้า มิลลิลิตร นี่นะครับ เทลงไป นะครับ แล้วก็ตามด้วย นมข้นจืดนะครับ นมข้นจืดนี้ผมจะใช้ หกสิบ มิลลิลิตร นะครับ นมข้นจืด หกสิบ มิลลิลิตร นะครับ ใส่ไปแล้ว สี่สิบ ก็เติมอีก ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เทลงไป แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็พอ นมข้นหวานของเราละลายเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเติม อันนี้เป็นสูตรเด็ดนะครับเพื่อนๆ ผมบอกเลย ลองทำดูนะครับ ไม่เสียหาย ลองเติมดู อันนี้คือ นี่ครับ กลิ่นดอกมะลินะครับ อันนี้คือกลิ่นดอกมะลิ ต้องใช้ของยี่ห้อนี้เท่านั้นนะ ผมบอกเลยเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผมนะ แต่ผมบอกก่อนว่ากลิ่นนี้หอมที่สุดในบรรดาที่ผมทดลองมาแล้ว กลิ่นนี้ วินเนอร์นะครับ โอเค เราก็จะเติมกลิ่นมะลิวินเนอร์ลงไปนะครับ ถ้าใครมีแบบหลอดหยดนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ใช้หลอดหยดลงได้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม หยดไม่ให้เกินนี้นะครับ ผมไม่มี โอเค สองหยดนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ ตักน้ำแข็งใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ครึ่งแก้วนะครับ น้ำแข็งครึ่งแก้วนะครับ ครึ่งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เทลงไป แล้วก็ คนนะครับ คนให้น้ำแข็งละลาย แล้วก็ให้ความเย็นเข้าทั่วถึงนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำแข็งนะครับ ลงไปให้เต็มแก้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะราดด้วยนมข้นจืดอีก สามสิบมิลลิลิตร นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลย เพื่อนๆสามารถลองเอาไปทำดูนะได้นะครับ สูตรนี้ทำกินได้ทำขายได้จริงนะครับ แล้วก็รสชาติดีจริงนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับ ชาเขียวนะครับผม โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสา Channel ด้วยนะครับ นี่แหละครับ ชาเขียวสูตรตามประสา Channel เป็นสูตรที่ผมคิดค้นเองนะครับ เป็นสูตรที่ผมทดลองลองผิดลองถูกมาค่อนข้างที่จะนานมากนะครับผม อันนี้ผมบอกหมดทุกเคล็ดลับเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับ สำหรับบรรดาแฟนคลับสำหรับร้านค้าต่างๆ แล้วว่าสำหรับใครที่อยากเปิดร้านน้ำชงเป็นของตัวเองสามารถใช้สูตรของผมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราวก่อนที่ผมสอน ชามะนาวนะครับ แล้วก็สอนชงกาแฟเนสกาแฟนะครับ แบบเข้มข้น แล้วก็ครั้งนี้เป็นชาเขียวนะครับ ผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ สำหรับคลิปนี้ผมคงขอตัวลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Sorry ass D J.